สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามาเฮ็ดเล็บมือนางกินเองจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ เอามาล้างเกลือเนาะจ้ะ ล้างออกแล้วก็มาล้างน้ำจ้ะ ล้างน้ำประมาณสามรอบเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เอาให้มันสะอาดเลยจ้ะ นี่จ้ะ ล้างมันลงไปจ้ะ เอามันหล่อนมันเกลี้ยงมันม่อนเลยจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เอาพอล้างเรียบร้อยเนาะจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ สาวปลาก็สิพาไปต้มจ้ะ ตั้งน้ำมันเดือดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ ตามด้วยตีนไก่เนาะจ้ะ ที่เฮาล้างสะอาดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้มไว้ประมาณ 15 นาทีจ้ะ นี่จ้ะ ปิดฝาจ้ะ นี่ รออีก 15 นาทีเรียบร้อยแล้วจ้ะ อุ้ย ตีนงามๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เอามาน็อกน้ำเย็นจ้ะพี่น้องบัดนี้ นี่จ้ะ ใส่น้ำแข็งเลยจ้ะ ใส่น็อกเพื่อหยัง เพื่อบ่ให้ตีนไก่มันเปื่อยมันยุ่ยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ จั่งสิได้ตีนงามๆ เนาะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ แช่ไว้ประมาณ 10 นาทีเนาะจ้ะ หรือว่าผู้ใดบ่มีเวลาก็ 5 นาทีก็ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย อุ้ย เบิ่ง นี่จ้ะ ผ่านไปประมาณ 10 นาทีเนาะจ้ะ สาวปลาแช่ไว้ 10 นาทีจ้ะ เทน้ำออกจ้ะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่า น้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ล้างเอาความมันมันออกจ้ะ ความมันที่มันอยู่นำตีนไก่เมื่อกี้เนาะ นี่จ้ะ เทออกจ้ะ เรียบร้อยเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะ อุ้ย มีแต่ตีนอวบๆ งามๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ขั้นตอนต่อไปสาวปลาก็สิพามาแช่เบกกิ้งโซดาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ซื้อได้นำเซเว่นก็น่าสิมีจ้ะ แต่ว่าสาวปลาซื้ออยู่บิ๊กซีเนาะจ้ะ บ่แพงจ้ะ ซองละ เอ้ย ห่อละประมาณ 20 กว่าบาทจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เบกกิ้งโซดาลงไปประมาณช้อนหนึ่งเนาะจ้ะ แช่ไว้ประมาณ 5 ถึง 6 ชั่วโมงจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าสำหรับสาวปลา สาวปลาแช่ไว้คืนหนึ่งเลยจ้ะ แช่ไว้ยามกลางคืน ยามมื้อเช้ามาก็มาแกะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวปลาแช่ไว้ในตู้เย็นเด้อจ้ะ นี่ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ไปเข้าตู้เย็นเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ มาเบิ่งหลังจากเฮาแช่หนึ่งคืนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อู้ย เบิ่งเด้งคักจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่ง นี่จ้ะ มาสาวปลาสิพามาแกะได้บัดนี้จ้ะ เอามีดมากรีดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่กะกรีดไปนำนิ้วมันเนาะจ้ะ มันมีจักนิ้วก็กรีดไปเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ กรีด กรีด กรีดมันไปจ้ะพี่น้องจ้ะ พร้อมด้วยเฮาก็แทะเอากระดูกมันออกจ้ะ ผู้บ่เคยเฮ็ดเทื่อแรก สาวปลาเคยเฮ็ดเทื่อแรกก็รู้สึกว่ามันยากจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าพอเฮ็ดตีนที่สอง ตีนที่สามไป โอ้ย ม่วนจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่คันเคยเฮ็ดก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ แซ่บ แซ่บกว่าแบบไปซื้อที่เขาแกะแล้วล่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเฮ็ดกินเองมันแซ่บกว่าจ้ะ เพราะว่าตีนมันเหนียวมันหนึบจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เฮาก็ค่อยแทะ แทะ แทะออก พอตีนสองตีนสามไปชินจ้ะ ม่วนจ้ะบัดนี้ <laughs> นี่จ้ะ แงะมันออกเลยจ้ะพี่น้องจ้า เฮาไปซื้อกินกะโลละ 80 90 บาท 120 บาท แล้วแต่ช่วงเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาซื้อมาเฮ็ดกินเองกะ อันนี้สาวปลาซื้อมาโลละ 80 บาทจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้อยู่นี่นี่ 40 บาทนี่จ้ะพี่น้อง ครึ่งกิโลจ้ะพี่น้อง พอแกะออกมาเรียบร้อยก็สิได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ใช้งบประมาณบ่หลายจ้ะพี่น้องจ้า นี่ อู้ย แต่สะออนจ้ะ มีตั้งแต่ตีนอวบๆ ใหญ่ๆ งามๆ จ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดบ่คันเคยลองก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ เฮ็ดสูตรสาวปลานี่จ้ะ เฮ็ดง่ายสะดวกสบายจ้ะ เพียงแต่สิเสียเวลาแต่ตอนแช่ไว้ค้างคืนเท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนนะจ้ะ